พามาดูตอนที่เขาเลี้ยงต้นกันฮะ อันนี้กำลังเลี้ยงต้นละ เก็บหน่อพอแล้ว สังเกตดูครับ คือ เนี่ยหน้าดินแห้งๆเงี้ย หน้าดินแห้งๆเนี่ยฮะ ไม่ได้ให้น้ำบ่อยฮะ จะหยุดการให้น้ำ ให้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่ เริ่มเริ่มไว้ครั้งแรกตอนหน่อเล็กๆประมาณศอกหนึ่ง ตอนนั้นก็จะเร่งให้น้ำให้ทุกวันทุกวันทุกวัน เพื่อที่จะให้เขาแทงหน่อขึ้นมาเยอะๆแล้วก็จะ เลี้ยงต้นไว้นะฮะ หลังจากนั้นก็จะงดให้น้ำ พองดให้น้ำปุ๊บเขาจะไม่ออกหน่ออีกแล้ว หน่อไม่มีแล้วฮะไม่มีหน่อไม่มีอะไรเลย เนี่ย ก็จะมีแต่ต้นเล็กๆที่เขาไว้กัน สังเกตดูฮะ นี่เริ่มโตแล้ว คงน่าจะให้เขาสะสมอาหารเองเนี่ย ดู หญ้าก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ ปล่อยไว้เลยหญ้า พวกหญ้าอะไรก็แล้วแต่ พอเวลาเขาจะตัดต้นเอารถปั่นมันก็ปั่นพร้อมกันหมดอะ เนี่ยจะเป็นแถวอย่างนี้ไปเลย ไม่ต้องดูแลให้ยุ่งยากครับ เขาทำง่ายเกินทำง่ายมากๆไม่ต้อง มาเสียเวลาเข้าแปลงทุกวันทุกวันทุกวัน เนี่ยเวลาไว้ก็ไว้อย่างนี้เลยให้เขาโตไปเองให้เขาสะสมอาหารไปเอง ถ้าจะเก็บหน่อก็ค่อยมาปั่นใหม่ ไว้อีกสองเดือนก็ได้แล้วฮะ